สวัสดีคนทำเห็ด สวัสดีคนทำงาน สวัสดีคนทำงานนะจ๊ะ หาเพื่อนทำงานอีกแล้ว มีวะมีความรู้สึกเหมือนขาตั้งกล้องจะหงองแหงง สวัสดีวันทำงาน คนทำงานทั้งหลายแหละ สวัสดีมือใหม่ๆที่อยากทำเห็ดเป็นอาชีพค่ะ สวัสดีมือใหม่ๆที่อยากทำเห็ดเป็นอาชีพอยากมีรายได้ประจำบ้าน มีรายได้เลี้ยงอาเลี้ยงครอบครัว มีรายได้ไว้ เอาเงินไว้ซื้อหวย เอาไว้จ่ายค่าน้ำค่าไฟนะจ๊ะ วันนี้เต้จะมาพูดเรื่องอะไรวะ เรื่องถุง ถุงอัดก้อนเห็ด หลายๆคนชอบถามว่าถุงอะไรอัดอัดก้อนเห็ดได้บ้าง หลายๆคนชอบถามไง หลายๆคนบางคนถาม ถุงอะไรอัดก้อนได้บ้าง ถุงอะไรถุงร้อนค่ะ คำว่าถุงร้อนนะคะ ต้องเข้าใจคำว่าถุงร้อน ถุงร้อนคือถุงที่สามารถมันมันทนความร้อนได้นะคะ ทนความร้อนได้เป็นถุงที่ทนความร้อนได้ฟังให้ดี เป็นถุงร้อนที่ทนความร้อนได้สำหรับใช้ เอ่อในการห่อหุ้ม อาหาร นะคะ จะถุงพวกนี้จะเป็นถุงเกรดดีหน่อยโดยการที่จะทนความร้อนนะคะ มันจะไม่มีสารพลาสติกบางตัวบางชนิดนะคะ สารที่เป็นสารก่อเกิดอะไรก็ช่างที่ทำอันตรายต่อมนุษย์นะคะ ถ้าเป็นถุงที่ไม่ใช่ถุงทนความร้อนนะคะไม่ใช่ถุงทนความร้อนนะคะ เป็นถุงที่เป็นถุงพลาสติกเกรดต่ำ นะ มันสามารถที่จะละลายได้กับในอุณหภูมิความร้อนที่เรา นึ่งก้อนอยู่เป็นร้อยองศา นะคะ มันจะไปมันจะเปาะมันจะละลายสารที่ทำให้เกิดสารพิษตกค้างได้นะสำหรับถุงที่ไม่ใช่ถุงร้อนนะคะ เพราะหลายๆคนชอบถามว่าถุงอะไรอัดก้อนได้บ้างถุงถุงใส่อาหารนะคะ ถุงแกง ถุงร้อน ถุงที่มันเขียนว่า ถุงร้อนนะคำว่าถุงร้อนทุกคนต้องเข้าใจ นั่นคือถุงที่เขาผลิตขึ้นมา เพื่อใส่อาหารนะคะใส่อาหารทนความร้อนในอุณหภูมิค่อนข้างที่จะสูงนะคะอันนั้นเราสามารถเอามาทำก้อนเห็ดได้นะ แล้วบางคนจะถามว่าเอ๊ เห็นเอ่อต่างประเทศเขาใช้ถุงสีดำๆใช่ถุงขยะไหมคะ ใช่ถุงขยะไหมไม่ใช่นะคะถุงของของ ต่างประเทศเขาจะเป็นถุงพลาสติกพิเศษนะคะเป็นถุงพลาสติกพิเศษที่เขาผลิตขึ้นมาสำหรับทนความร้อนแล้วเป็น ถุงพลาสติกเกรด เอ เกรดดี เกรดเยี่ยมนะคะจะไม่มีสารตกค้างกับเห็ดนะคะไม่มีสารตกค้างกับเพราะว่าเขาเจอในอุณหภูมิความร้อนที่เป็นร้อยถึงร้อยยี่สิบองศาขึ้นไปเนี่ยมันจะไม่ละลายนะคะมันจะเป็นพลาสติกเป็นถุงพลาสติกที่ทนความร้อนเข้าใจตรงนี้ด้วยนะเพราะหลายๆคนมาถามเต้ไงเรื่องถุงนะคะเต้พูดไปแล้วว่าถุงร้อนค่ะคำว่าถุงร้อนมันจะมีเขียนบอกว่าถุงร้อนจะไซส์ไหนก็ได้แล้วแต่เราอยากจะใส่ไซส์ใหญ่ไซส์เล็กไซส์จิ๋วแล้วแต่แต่เราให้มันเป็นถุงร้อนนะคะถุงร้อนคือถุงทนความร้อน นะคะไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นถุงก้อนเห็ดก็ได้เพราะว่าถุงร้อนทั่วไปเขาจะมีสารเขาจะเขียนไว้แล้วว่าถุงร้อนนะคะสำหรับใช้ในการที่จะนึ่งได้ต้มได้อะไรก็ช่างจะไม่มีสารตกค้างแต่บางคนจะมาถามว่า เอออย่างที่เต้บอกว่าเออต่างประเทศเขาใช้ถุงสีดำมันคือถุงพิเศษนะคะถุงพิเศษถุงทนความร้อนไม่ใช่ถุงขยะนะคะฟังให้ดีไม่ใช่ถุงขยะถุงขยะนะคะบางคนถามว่าพี่ เราเอาถุงขยะมาทำก้อนเห็ดนางฟ้าได้ไหม เต้บอกก่อนนะคะถุงขยะเป็นพลาสติกเกรดต่ำ นะคะเป็นเศษพลาสติกเกรดต่ำที่ไม่ได้มีคุณภาพเขาเอาไว้ใส่ขยะค่ะไม่ทนความร้อนนะคะเขาจะไม่ทนความร้อนนะคะถุงพลาสติกที่เป็นถุงขยะสีดำเราสามารถเอามาคุมเพื่อเพิ่มอุณหภูมิความอุณหภูมิในการเพาะเห็ดฟางได้แต่เราไม่สามารถเอาไปนึ่งในอุณหภูมิที่เป็นร้อยองศาได้นะคะอันนี้เต้ออกมาตอบเพราะบางคนถามว่าเมืองนอกเขาก็ใช้ถุงสีดำค่ะใช่ถุงสีดำแต่เขาไม่ใช่ถุงขยะแบบบ้านเรานะคะไม่ใช่ถุงขยะแบบบ้านเราบ้านเราถุงใส่ขยะคือถุงขยะพลาสติกเกรดต่ำ เกรดต่ำฟังให้ดีนะไม่ทนความร้อนมีสารที่เป็นสารพลาสติกในการละลายได้นะคะมันจะดูดซึมเข้าไปกับฟางกับ วัสดุที่เราใส่ลงในถุงขยะคุณต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะคะไม่ใช่ว่าถุงอะไรก็ได้เอามาทำได้หมดไม่ใช่นะเป็นถุงที่ทนความร้อนเท่านั้นเพราะเวลาที่เรานึ่งมันจะอยู่ในอุณหภูมิที่เกือบร้อยองศาคุณต้องเข้าใจแบบนี้ถุงพลาสติกทนความร้อนนะคะจะไม่มีสารตกค้างนะคะ หรือว่าอาจจะแบบบางคนอาจจะบอกว่ามันก็มีค่ะแต่ว่ามันเป็นถุงที่ทนความร้อนคุณเข้าใจคำว่าถุงทนความร้อนไหมคะ นะคะมันก็จะอยู่ในรักษาให้อุณหภูมิได้อยู่ประมาณไม่ถึงไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบองศานะคะไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบองศาพลาสติกพวกนี้จะทนความร้อนได้อยู่ประมาณนี้นะคะแล้วก็จึงก็บอกไงว่าต่างประเทศเขาใช้ถุงพิเศษค่ะถุงเป็นถุงพิเศษที่เขาสั่งผลิตขึ้นมาเป็นถุงเกรด เอ เป็นถุงทนความร้อนนะคะเราต้องเข้าใจมันเป็นถุงพลาสติกโดยเฉพาะของเขาไม่ใช่ว่าเราจะไปเอาถุงอะไรก็ช่างถุงอะไรก็ได้มันไม่ได้นะบางทีนะเราต้องมองด้วยว่า ถุงอะค่ะพลาสติกมันมีสารก่อเกิดในโลกเป็นสารตกค้างอยู่แล้วนะคะแล้วบางคนจะมาถามเต้เนี่ยถ้าเกิดว่าไปเห็นใครอะไรก็ไปถามเขาดูเอาเองนะคะว่าเขาใช้ได้หรือเปล่าแต่ในมุมของเต้คือมันใช้ไม่ได้นะคะมันใช้ไม่ได้เพราะว่าถุงดำถุงขยะเป็นถุงกระถุงพลาสติกเกรดต่ำนะคะเกรดต่ำฟังให้ดีเป็นถุงพลาสติกเกรดต่ำนะคะไม่ทนความร้อนสามารถที่สารพลาสติกที่ตัวเม็ดสีพลาสติกสีดำเป็นพลาสติกเกรดต่ำนะคะมันสามารถละลาย แล้วซึมไปกับวัสดุที่เราใส่ลงไปได้นะคะอันนี้เต้ออกมาพูดให้ฟังนะ ออกมาพูดให้ฟังดราม่าก็ไม่ต้องดูนะคะและโลกสวยก็ไม่ต้องดูเพราะว่าเต้ออกมาตอบสำหรับคนที่เขายังไม่เข้าใจ นะคะแล้วก็มาถามเต้ว่าแบบนี้ได้ไหมเต้ถึงเปรียบเทียบให้ฟังว่าถุงพลาสติกแต่ละถุงเนี่ยถามว่ามันเหมือนกันไหมมันไม่เหมือนกันค่ะถุงที่ทนความร้อนก็คือถุงทนความร้อนนะคะมันเป็นถุงพลาสติกที่เขาผลิตขึ้นมาเพื่อบรรจุอาหาร นะคะอาหารและทนความร้อนเราสามารถที่จะเอามาทำก้อนเห็ดได้มันไปมันจะทนความร้อนอยู่ประมาณหนึ่งไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบองศาเซลเซียส นะคะในถุงพลาสติกร้อนพวกนี้นะคะถ้าเกิดจะนึ่งสักสองร้อยองศานี่ก็คงมันก็คงจะไม่ไหวมันก็คงจะบี้เหมือนกันนะคะมันทนไม่ได้นะคะอันนี้เราต้องเข้าใจเรื่องถุงด้วยนะคะถุงที่เราเอามาใช้ในการถุงแบบนี้เป็นถุงธรรมดาไซส์สิบสองคูณสิบแปดไซส์ร้านค้าร้านขายของชำร้านทั่วไปมีขาย อ่านภาษาไทยให้ออกถุงทนความร้อนนะคะเป็นถุงที่ใช้บรรจุสำหรับอาหารสามารถเอามานึ่งก้อนเห็ดได้ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าถุงพวกนี้จะทนความร้อนอยู่นะคะแต่ถ้าจะไปเอาถุงกระป๋องกระแก่งอะไรแบบนี้บอกเลยว่าถุงบางอย่างเป็นถุงพลาสติกเกรดต่ำนะคะเป็นถุงพลาสติกเกรดต่ำที่มีสารให้ก่อมะเร็งได้เป็นสารดูดซึมได้เป็นสารที่สามารถซึมเข้าไปในฟางในอะไรได้เพราะว่าความร้อนมันสูงนะคะพลาสติกพวกนี้จะไม่ทนความร้อนนะคะสามันจะละลายนะคะมันไม่ได้ละลายห่อติดไปกับถุงกับอันนี้หรอกแต่สารที่มันสร้างเป็นเม็ดสีของตัวมันจะละลายกับความร้อนในความร้อนที่สูงนะคะอันนี้เต้ออกมาพูดให้ฟังนะไม่ได้ว่าใครไม่ได้อะไรนะเพราะว่าหลายๆคนเข้ามาถามเรื่องถุง นะคะแบบพูดมาว่าเมืองนอกเขาใช้แบบนี้มันแบบเดียวกันคนละแบบกันนะฟังให้ดีคนละแบบ นะคะ ประเทศนอกเขาจะมีถุงเฉพาะของเขานะคะในการทำเขามีถุงของเขานะคะอุณหภูมิของเมืองนอกเขาเกินหนึ่งร้อยยี่สิบองศาในการที่เขาอัดก้อนเห็ดด้วยซ้ำนะคะเราต้องมองแบบนี้ว่าเขาเป็นถุงพิเศษเกรดเอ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 เลยด้วยซ้ำนะคะเป็นถุงหนาพิเศษเป็นถุงที่ไม่มีสารตกค้าง นะคะบอกไว้ก่อนเวลาไปเลือกซื้อถุงถุงที่เต้พูดว่าถุงอะไรก็ได้ถุงอะไรก็ได้หมดละค่ะที่มันเป็นถุงร้อนที่มันเขียนว่าถุงร้อนถุงบรรจุสำหรับบรรจุอาหารนะคะที่เรากินเนี่ยค่ะบรรจุอาหารมันจะมีความปลอดภัยนิดนึงนะคะจะไปใช้ถุงกระหลองกระแหลงกระโหลกกะลากระบวยกระป๋องใครอยากจะใช้อะไรก็ไม่ได้ปัญหาหรอกแต่ว่าอันนี้ออกมาพูดให้ฟังเฉยๆเพราะว่ามีมีคนเข้ามาถามนะสำหรับคนบางคนที่เขาไม่รู้ นะคะแล้วเขาก็เลยยกตัวอย่างเรื่องถุงของต่างประเทศมาให้เต้ฟัง เต้ก็เลยอธิบายให้ฟังแบบนี้ไปนะคะว่ามันไม่ใช่ว่าถุงมันจะเหมือนกันหมดนะคะมันไม่ใช่ถุงพลาสติกบางตัวเป็นถุงเกรดต่ำนะคะเป็นถุงเกรดต่ำที่ไม่ได้ผ่านออ ยอดอยากเมื่ออะไรมอกหรืออะไรก็ช่างของเพราะพวกนี้เขาไม่ใช้ไม่ได้ไม่ได้ใช้บรรจุอาหาร คุณต้องเข้าใจจะใช้ถุงใช้ถุงที่บรรจุอาหารมันจะปลอดภัยสำหรับคนกินและก็ตัวคุณเองนะคะมันก็จะได้กลายเป็นเอ่อ อินทรีย์ไงเห็ดอินทรีย์นะคะต้องเข้าใจคำว่าเห็ดอินทรีย์ที่คือปลอดสารนะคะ <coughs> หลายคนบอกถุงพลาสติกมันก็มีสารทั้งนั้นล่ะค่ะมีค่ะสารนะคะมีไม่ใช่ไม่มีหรอกค่ะถ้วยชามรามไหพลาสติกที่คุณกินเนี่ยมันก็มีสารของพลาสติกทั้งนั้นล่ะค่ะไม่ใช่ไม่มีนะคะแต่คุณต้องเลือกใช้ที่ถูกต้องว่าคุณจะต้องเลือกถุงที่มันเหมาะสำหรับการใช้งานด้วยนะคะไม่ได้กะโหลกกะลากระปุกกระป๋องถุงหาเหวสักกระเบืออะไรก็ได้กลัวมาใช้หมดมันไม่ใช่นะจ๊ะเราต้องเข้าใจทำความเข้าใจด้วยนะคะทำความเข้าใจนิดนึงไม่ได้ที่จะออกมานู่นนี่นั่นนะแต่อันเนี้ย มาไขแก้ข้อปัญหาสำหรับคนที่ถามเรื่องถุง นะคะเรื่องถุงเพราะถุงทนความร้อนจะทนความร้อนได้อยู่ในอุณหภูมิเนี่ยประมาณร้อยองศากว่าๆนิดๆนะคะมันจะไม่ได้ทนความร้อนถึงประมาณ สามสี่ร้อย องศาอะไรเงี้ยมันไม่สามารถทนได้หรอกแต่ว่ามันสามารถทนความร้อนด้วยอุณหภูมิหนึ่งร้อยองศาเนี่ย ได้อยู่นะคะถุงพวกถุงความร้อนพวกนี้นะคะเขาจะมีมอกค่ะตรวจเช็คว่าเออมันเป็นถุงสำหรับบรรจุอาหารเราสามารถเอามาทำก้อนเห็ดได้เพราะพวกนี้จะทนกับความร้อนนะคะสารที่มันจะละลายลงไปเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะน้อยมันก็น้อยนะคะน้อยมากเลยด้วยซ้ำนะคะมันก็อาจจะปลอดภัยอันนี้ออกมาพูดให้ฟังนะไม่ใช่ว่าใครจะมาบอก โน่นนี่นั่นเฮ้ยโลกสวยห้ามดูเฮ้ยเฮ้ยช่องนี้แม่งห้ามดูเฮ้ย นะคะโลกสวยห้ามดูช่องนี้นะคะเรื่องเยอะก็ห้ามดูนะคะไปโลกสวยที่อื่นไปดราม่าที่อื่นนะคะเป็นคนพูดตรงนะคะตอแหลไม่เป็นนะคะคิดยังไงพูดอย่างนั้นบอกแบบนี้เป็นคนที่แบบถ้าพูดพูดเลยนะคะไม่ได้ว่าจะต้องมีปัญหาหรือว่าอะไรกับใครอยากฟังก็ฟังไม่อยากฟังก็ เลื่อนผ่านไปนะคะมีอยู่แค่นี้ในสิ่งที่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 ว่าออกมาพูดนะ มันไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายหรอก อันนี้พูดให้ฟัง พูดเยอะแล้วไม่ได้หายใจเลยหายใจทางไหนวะเนี่ย หายใจทางไหนวะเนี่ย หายใจหายใจแทบจะไม่ออกอยู่แล้ว นะคะอันนี้เต้ก็เลยออกมา พูดให้ฟังสำหรับหลายคนที่มาถามเรื่องถุงนะคะเพราะเวลาที่เรานึ่งก้อนเนี่ยเราใช้ความร้อนสูงนะคะอยู่ที่ร้อยองศาเก้าสิบห้าถึงร้อยองศาบางคนก็ได้ร้อยยี่ร้อยสามแล้วแต่นะคะความร้อนของถุงถุงที่ทนความร้อนมันจะเขียนว่าถุงทนความร้อนนะคะถุงร้อนนะคะคำว่าถุงร้อนต้องเข้าใจแบบนี้นะคะเต้เคยพูดว่าถุงอะไรก็ได้แต่ให้เป็นถุงร้อนนะคะถุงร้อนจะทนกับความร้อนที่เราใช้ในอุณหภูมิในการนึ่งก้อนนะคะมันก็จะปลอดภัยสำหรับเราด้วยนะคะหลายๆอย่างนะคะจะได้ไม่ต้องมีมานั่งไอ้นี่กันแล้วก็ ไม่ได้ไม่ต้องมีดราม่าเยอะนะคะวันนี้เต้อัดก้อนไงก็เลยแบบ หมักไว้ได้หลายวันแล้วเนี่ยประมาณสี่ห้าวันแล้ว ดู สี่ห้าวันแล้วดูฟางเลย สีสวยถูกใจจริงเลยก็เลยอัดทิ้งไว้เดี๋ยวงอดนี้จะ หยอดนางลม นางลมกับภูฐานซะหน่อยนะคะเพราะว่า หยอดทิ้งไว้แหละว่างจัดได้มีดอกขายเขามั่งพวกชอบถามพี่เต้มีดอกอะเมดอกอะ เยอะแยะจะเอากี่ดอก จะเอากี่ดอกหลายดอกดอกเยอะ นี่แต่ก็ไม่รู้จะต้องแบบเฮ้ยวันนี้ฉันขายเห็ดสิบโลยี่สิบโลสามสิบโลฉันจะต้องมาบอกด้วยเหรอวะ ฉันว่าไม่จำเป็นนะจริง ไม่จำเป็น นะคะอย่างที่บอกการทำเห็ดนางฟ้าเอาไว้ขายเฮ้ยช่วงนี้กำลังดีนะอัดก้อนทิ้งไว้จะได้ไว้เกิดเปิดช่วงปีใหม่ ปีใหม่อากาศได้นะคะปีใหม่จะได้ขายดีเผื่อคนเขาเอาแบบปีใหม่ไงเลี้ยงฉลองไงเผื่อมีเห็ดร่วมเห็ดย่างเห็ดแกงอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้ผลิตไม่ทันอ่ะมีแต่คนมาขอซื้อดอก แม่ค้าบอกมีดอกมอมีดอกไหมบอกดอกเห็ดนะไม่มีค่ะแต่ถ้าดอกแม่ค้านะมี เออ และหลายหลายคนถามว่า ก้อนของเต้เนี่ยหนักกี่กิโลนะคะอันนี้จะอยู่ประมาณโลสองนะคะไม่เกินโลสามมีปัญญาอัดได้แค่นี้นะคะประมาณได้โลสองโลสามพอแล้วนะคะมันจะใส่อัดแน่นไปเยอะแยะอะไรจริงจังแล้วถุงแตกนะคะอัดอัดอัดก็ถือว่าแน่นอยู่นะแต่ว่าพอเวลาเชื้อเห็ดมันเดินมันก็จะมีหลวมบ้างนิดหน่อยนะคะมันจะได้อยู่ประมาณไม่เกินโลสามนะ ถุงเต้เนี่ยจะได้ไม่เกินโลสามนะคะแต่ถ้าเกิดใครไออัดได้เยอะแน่นๆก็ดีนะคะอัดแน่นมันก็ดีนะเวลาที่เชื้อเห็ดมันเดินเต็มที่แล้วอะเวลาก้อนมันรัดตัวถุงมันจะได้ไม่หลวมนะคะถุงมันจะได้ไม่หลวม นะคะถุงมันก็จะได้หลวมไม่หลวมนะคะพอดีพอดีอะไรอย่างเงี้ยอย่าให้มันหลวมมากนะถุงนะเดี๋ยวมันจะหลุด <laughs> บ้าบอ นะคะอันนี้ก็เลยออกมาพูดให้ฟังเรื่องถุงนะคะแล้วก็มาอัดก้อนเพลินๆให้ดูกันไปเรื่อยเปื่อยจีปาถะนะคะ ฟางเต้จะ <coughs> ปั่นแล้วเต้ก็จะลดนะคะลดน้ำน้ำหมักนะคะน้ำเออไม่ใช่น้ำหมักเต้จะลดน้ำที่ผสมซูเปอร์แร่ธาตุอาหารเห็ดนะคะแล้วเต้ก็จะใส่กากน้ำตาลลงไปหน่อยนะคะแล้วก็เต้ก็จะผสมด้วยลูกแป้งนะคะแล้วก็จะผสมด้วยเอ่อ อาหารเสริมก็ไม่ใช่อาหารเสริมสิอาหารแร่ธาตุ เอส พัทนะคะเป็นอาหารนะคะเป็นอาหารคลุกเชื้อนะคะ M หรือ S วะมั่วหมดแล้วในขายของงงงงงงวยตลอดประสาทแดกนะคะเป็นอาหารคลุกนะคะเป็นแร่ธาตุรวมนิเต้โรยแบบนี้นะเป็นอาหารให้น้องเห็ดนะคะถ้าเกิดใครบอกว่าไม่ต้องใส่ก็ได้ ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ก็ไม่ได้ว่าอะไรเอง แล้วแต่นะคะแต่เผอิญว่าฉันทำออกมาฉันก็อยากจะใส่ให้ดอกฉันมันสวยๆนะคะก็แค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรมากอยากใส่ก็ใส่ไม่อยากใส่ก็ไม่ต้องใส่อยากใช้ก็ใช้ไม่อยากใช้ก็ไม่ต้องใช้ นะคะมันมีอยู่แค่นี้แหละ นะคะมันมีอยู่แค่นี้ แล้วเต้ก็จะหมักไว้อย่างต่ำเนี่ยสามสี่วันแหละหมักทิ้งไว้ให้ฟางมันนิ่มเวลาอัดก้อนมันจะได้อัดง่ายๆเฉยๆแล้วก็มันก็ได้สะสมอาหารที่เราแช่ลงไปกับน้ำนะคะให้ให้เขาด้วยให้เขาสะสมอาหารไปในการที่จะว่าเฮ้ยเป็นอาหารให้กับน้องเห็ดหลังจากที่เรานึ่งก้อนสุกแล้วนะคะเวลาที่เรานึ่งก้อนสุกแล้วอาหารทั้งหลายแหล่พวกเชื้อราดีๆที่เป็นอาหารเห็ดมันก็จะสุกค่ะสุกแล้วเชื้อเห็ดเขาก็จะกินเป็นอาหารนะคะมันก็จะเดินดีเดินสวยเดินไว นะคะอันนี้ก็คือว่าเป็นเอ่อ เป็นแบบที่ทำอยู่ทุกวันนะนะที่ทำอยู่ทุกวันนะคะไม่ได้มีอะไรเยอะเยอะแยะมากมายไม่ได้แบบนู่นนี่นั่น นะคะเขาไม่ได้ใช้แบบนี้มาตั้งแต่เริ่มต้นที่เริ่มทำเห็ดแล้วนะคะสูตรเดียว